สวัสดีครับเพื่อนๆ ผมมีเรื่องราวเกี่ยวกับการเลี้ยงหมูในแบบของคนเลี้ยงหมูเอามาฝากเพื่อนๆสักหน่อยนะครับ ถึงวิธีการ เริ่มการเลี้ยงหมูตั้งแต่ช่วงเช้าที่เข้ามานะครับเพื่อนๆ ว่า ผมใช้วิธีไหนแล้วก็ ทำอะไรบ้าง เดี๋ยวยังไงเพื่อนๆก็ตามไปชมถึงรายละเอียดได้เลยนะครับ ครับเพื่อนๆ ก็หลังจากที่ เคลียร์น้ำเคลียร์อาหาร แล้วก็ เคลียร์พื้นคอกเรียบร้อยแล้ว นะครับเพื่อนๆ แล้วผมก็ คิดว่า จะ ขอนำเสนอเรื่องราวของการ เลี้ยงหมูในแบบของคนเลี้ยงหมูเนาะ เอามานำเสนอให้เพื่อนๆได้รับชมสักหน่อยนะครับเพื่อ เพื่อนๆจะเอาไปปรับใช้กับฟาร์มของตัวเอง นะครับ เพราะว่ามันจะมี ข้อมูลเพิ่มเติมขึ้นมาอีกหน่อยจากความรู้เดิมที่ผมมีเนาะ ก็เนื่องด้วยวันนี้คุณหมอเข้ามาในฟาร์มเรานะครับ ช่วง เช้าๆนี่แหละเพื่อนๆเพราะเขา มาดูหมูเค็มในเล้า คอก ของฟาร์มที่5เพื่อนๆ แล้วตอนนี้เขาก็เลยช่วงกลับก็เลยแวะมาดูหมูในฟาร์มเราด้วยเลย นะครับ ก็มีคำแนะนำเพิ่มเติมจากคุณหมอ เดี๋ยวผมจะ นำเสนอให้เพื่อนๆได้รับชมไปด้วยเลยเนาะแต่ว่า เอาในแง่มุมที่ผม ทำ ก่อนหน้านั้นก่อนเนาะเพราะว่าช่วงที่ผม เข้ามาในฟาร์มช่วงเช้าอะเพื่อนๆ ผมก็ ไล่เดินดู อาหาร ดูน้ำ เปิดน้ำหยดใส่ถัง ปรับระดับ การหยดให้ มากๆไว้ก่อนคืออันนี้ในแบบของผมเนาะตอนแรกเลยที่ผมทำอ่ะก่อนที่จะได้มาคุยกับคุณหมอ ผมก็คิดว่า อาหารเนี่ยมันจะไหลไม่พอเด็กๆเรากินเพื่อน ผมก็เลยเปิดน้ำไปในปริมาณที่ เกือบเต็มอ่ะเพื่อนๆเกือบเต็มเพื่อ รอการผสม ยาพารากับ น้ำแดงเพื่อนๆให้ หมูเรากิน แล้วผมก็เปิดระดับการหยดเนี่ยเพื่อนๆปรับระดับการหยด มากสุดเลยเพื่อนๆผมเปิดไว้ มากสุดเลย เพื่อให้น้ำในสายเนี่ยเพื่อนๆไหลลงไปแบบเต็มที่เลย เนาะ เพื่อที่จะ ได้ไหลลงไปในถาดนี้เพื่อนๆแล้วผมก็เขย่า ให้อาหารลงไป ในถาดเนี่ยเพื่อนๆเขย่า ด้วยการใช้เหล็กกระตุ้นอาหารนี่แหละเพื่อนๆ เขย่าเนาะ ให้อาหารลงไปเยอะๆเลยอันนี้คือความคิดของผมเนาะ ผมก็เปิดน้ำให้ไหลเยอะๆแล้วก็ ให้อาหารลงไปเยอะๆเลย แล้วก็พวกเด็กๆเราก็จะมารุมกิน อันนี้คือความคิดของผมเนาะ ทุกถังผมจะทำแบบนี้เพื่อนๆถังซ้ายขวา ผมก็จะทำด้วยวิธีการเดียวกัน เปิดน้ำใส่ถัง เยอะๆก่อนค่อนๆถังแล้วเพื่อนๆแล้วก็ปรับระดับการหยด ให้เต็มที่เลย นะครับ ตรงนี้ ปรับให้เต็มที่เลยวิธีการของผมเนาะเพื่อให้น้ำไหลลงไปในถาดแล้วก็เขย่าอาหาร ให้อาหารไหลลงไปในถาด เยอะๆก่อน แล้วเด็กๆเราก็จะได้มารุมกินกัน เนาะ นี่ช่วยกระตุ้นการกินของเด็กๆเราอันนี้คือแนวคิดของผมนะครับ แต่ว่าหลังจากที่เขามารุมกินสักพักหนึ่งเพื่อนๆจนผมเปิดไปจนถึงท้ายนั่นเลย ซ้ายขวาทั้งหมดทุกถังผมจะทำแบบนี้ทั้งหมดเลยเพื่อนๆเขย่าอาหารไปด้วย เปิดน้ำให้ หยดไปในถาดแบบเต็มที่เลย แล้วผมก็เปิดน้ำนำหน้าไปเพื่อนๆตอนนี้คุณหมอเข้ามาในฟาร์มเราเพื่อนๆเขาก็ เดินดูหมูในฟาร์มแล้วก็ ดูอาหารไปด้วยไงเพื่อนๆ คุณหมอก็มีคำแนะนำว่า อาหารไหลเยอะ อาหารที่ในถาดจะเหลือเยอะ หลังจากที่ เด็กๆเรากินแล้วเพื่อนๆมันก็จะมีปัญหาของ อาหารที่หมูกินไม่หมด แล้วตอนนี้ก็จะเหลือในถาดเยอะ ปริมาณที่เยอะ เนี่ยแบบเพื่อน เยอะ บางถาดก็จะเหลือเยอะกว่านี้ นะครับ แล้วมันก็จะ เหลือไปติดตามขอบขอบอ่ะขอบขอบริมริมอ่ะเพื่อนๆ ขอบขอบริมริมอ่ะเพื่อนๆที่หมูกินไม่ถึงอ่ะเนาะขอบขอบริมริมอ่ะ แล้วตอนนี้ก็อาหารโดนน้ำด้วยก็จะเปียกจะ มีกลิ่นเพื่อนๆมีกลิ่นเปรี้ยวๆเนาะมีกลิ่นเปรี้ยวๆของ พวกลำ ที่ผสมมากับอาหารนะ เนาะ ก็จะติดอยู่ขอบขอบที่หมูกินไม่ได้อะ มันก็จะทำให้อาหาร มีกลิ่นเปรี้ยวๆ เสีย แล้วตอนนี้คุณหมอก็จะบอกว่า พี่ไม่ต้องเปิดเยอะ ถ้าเกิดว่าหมูจะกิน เขาก็ มาเขย่าเอง เขย่าคันโยกเองนะครับเพื่อนๆอันนี้คือคำแนะนำของคุณหมอเนาะ ก็ให้มีปริมาณอาหารอยู่ในถาดแค่นั้นพอเห็นไหมครับเพื่อนๆเนี่ยประมาณแค่นั้นนะ ประมาณนี้แหละที่มีอยู่ในถาดอ่ะเพราะว่าหมูจะได้เก็บกิน ด้านข้างไปด้วยไงเพื่อนๆเนี่ยด้านข้างไปด้วยเพื่อไม่ให้อาหารหลงเหลืออยู่ในถาดมาก เพราะว่าถ้าเกิดว่าน้ำหยด ลงไปเปียกอาหารแล้วหมูไม่กิน อาหารก็จะเสีย จะ มีกลิ่นเปรี้ยวแล้วหมูเราก็จะไม่กิน ก็จะทำให้หมูไม่กินอาหารไปด้วยเพื่อนๆอันนี้คือคุณหมอแนะนำว่า ให้มันมีอยู่ในถาดที่ปริมาณที่ไม่ต้องมากเกินไป นะครับเพื่อไม่ให้อาหารนี่หลงเหลือไปอยู่ตรง ขอบๆด้านข้างอะเพื่อนๆอย่างนี้ถือว่าใช้ได้นะครับเพื่อนๆตอนแรกผมก็คิดว่า ให้เหลือเยอะไว้ก่อนไงเพื่อนๆตอนแรกผมก็คิดว่าหมูเราจะเขย่าคันโยกตรงนั้นไม่เป็นเพื่อนๆผมก็เลย กระตุ้นโดยการใช้เหล็กอะ เหล็กกระตุ้นอาหารนะเขย่า ให้อาหารลงไปในถาดเยอะๆเลยแล้วก็เปิดน้ำเยอะๆด้วย นะครับปรับการหยดของน้ำนี่เยอะๆด้วยไงตอนแรกที่ผมเข้ามาในฟาร์มใช่ไหม ผมก็อยากจะกระตุ้นให้หมู กินอาหารเยอะๆไงเพื่อนๆ แต่ว่ามันจะมีประเด็นของการ เหลือไงกินไม่หมดกินไม่ทัน แล้วอาหารก็จะไปติดค้างอยู่ตรงขอบขอบ ของถาดอาหาร ก็จะทำให้ อาหารเน่าเสีย มีกลิ่นเปรี้ยวหมูก็จะไม่กินอาหารไปด้วยเลยนะครับเพื่อนๆคุณหมอบอกว่าเอาแค่ ให้มีอยู่อาหารร่วงอยู่ในถาด นะครับ โดยที่ถ้าหมูจะกินเดี๋ยวหมูก็จะมาเขย่าเอง นะครับก็ บางทีเขาอาจจะไม่อยากกินแต่ว่าไปโดน โดยบังเอิญ ถ้าเราปรับให้มันอ่อนเกินไปเพื่อนๆถ้าเราปรับให้คันโยก มีช่องว่างมากเกินไปใช่ป่ะ อาหารก็จะร่วงง่ายเกินไปก็จะ ทำให้อาหารเหลือในถาดเยอะ คุณหมอบอกว่าให้เหลือแค่นี้พอเพื่อนๆอันนี้คือประเด็นในเรื่องนี้ที่ผมอยากจะนำเสนอ ความคิดเดิมที่ผมคิดว่าอยากจะให้อาหารอยู่ในถาดเยอะๆนะครับ เพื่อหมูจะได้อยากจะกินตอนไหนก็ได้มากินเลยไง เอาแค่เหลือในถาด ในปริมาณที่พอเห็นอย่างเงี้ยเพื่อนๆ พอใช้ได้แล้วเนาะอันนี้คือคำแนะนำของคุณหมอ เพื่อไม่ให้เสียหาย ในส่วนของ อาหารหมูด้วยไงเพื่อนๆเพราะว่าถ้าเยอะเกินไปเหลือจากที่เขากิน กระเด็นออกมานอกถาดแล้วก็ รวมไปถึงที่ติดด้านข้าง ก็จะทำให้มีกลิ่น แล้วหมูก็จะไม่กินอาหารไปด้วยเลย นะครับ อันนี้คือเรื่องราวที่ผมอยากจะนำเสนอในวันนี้นะครับ ก็สรุปนะครับเพื่อนๆสำหรับเรื่องไม่ต้องให้ อาหารเหลือในถาดเยอะ เรื่องราวที่คุณหมอแนะนำนี้ มันจะมีผลดีทั้งสองอย่างคือ หมูเราก็จะไม่เบื่ออาหารด้วย แล้วก็ ไม่เสียหายจาก อาหารที่เหลือออกมานอกถาดด้วยนะครับเพื่อนๆก็สำหรับวันนี้นะครับเพื่อนๆสำหรับเรื่องราวของ การเลี้ยงหมู และ คำแนะนำที่เพิ่มเติมที่ได้รับจากคุณหมอ ผมก็ขอจบวิดีโอลงแต่เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ สำหรับเพื่อนๆท่านใดที่มีข้อสงสัยนะครับ เกี่ยวกับเรื่องราวของการเลี้ยงหมู ไม่ว่าจะเป็นการเลี้ยงดู การดูแลหรือการรักษาพยาบาลเบื้องต้นนะครับ ถ้าเพื่อนๆมีคำถามก็สามารถที่จะ ฝากคำถามเอาไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมก็จะกลับมาตอบเพื่อนๆอีกที ขอบคุณสำหรับการติดตามแล้วก็ฝากแนะนำบอกต่อนะครับ เพื่อนๆเราถึงข้อมูลที่ เพื่อนๆคิดว่าพอจะมีประโยชน์นะครับ ให้กับเพื่อนๆเราในส่วนรวมต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ